Deen Speed Wrench New Item ของ Deen นะฮะนี่รุ่นนี้ ตัวนี้อยากขอนำเสนอสำหรับลูกค้าหลายท่านที่กำลังมองหา Speed Wrench หรือว่าตัว T ที่ใช้ในส่วนของการใส่ดอกบิดหรือดอกไขควงนะครับ หรือว่าในส่วนของการใส่ซ็อกเก็ตนะฮะนี่ นะครับรุ่นนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะฮะที่มีวางจำหน่ายที่ร้าน Gear Garage ของเรานะฮะเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับว่าตัว T Speed Wrench ของ Deen รุ่นนี้จะมีความน่าสนใจยังไงนะฮะนี่หน้าตารูปแบบของเขานะครับจะเป็นรูปลักษณะของตัว T นะครับ นี่แล้วก็ต่อเป็นเหมือน extension ได้ นะครับผม นะครับสามารถสไลด์ ซ้ายขวาได้ในการออกแรงนะครับผมนี่ นะครับ แล้วก็สามารถหมุนรอบทิศทางได้นะฮะ นะครับจุดไฮไลท์ของเขาก็คือเป็นลักษณะของการทำงานได้2ฟังก์ชันนะครับผมนะที่เราเห็นกันตรงนี้ นะครับจะสามารถใส่ในส่วนของตัวซ็อกเก็ต1/4ได้หรือว่า2หุ่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ให้ดูนะครับนี่ซ็อกเก็ต นะฮะ1/4นะครับสามารถทำงานได้ค่อนข้างรวดเร็วนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ต้องการ speed ในการทำงานนะครับแล้วก็การทำงานที่รวดเร็วขึ้นนะครับในส่วนของตัวซ็อกเก็ตก็สามารถใส่ได้เกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะฮะและยังไม่หมดนะครับสำหรับตัว Speed Wrench ตัวนี้คือยังสามารถใส่ดอกบิดหรือดอกไขควงได้นะครับผมเพียงลูกค้าสามารถสไลด์ตัวข้างตรงนี้เห็นไหมฮะสไลด์ขึ้นข้างบน นะครับ แล้วเราสามารถ นำดอกไขควงนะครับผมหรือว่าดอกบิดขนาดไซส์1/4นะครับทุกยี่ห้อหรือทุกแบรนด์ก็สามารถใส่ได้นะครับใส่เข้าไปปุ๊บ นี่ เราก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับผมนะแล้วก็จะเป็นลักษณะของการทำงานที่ค่อนข้างสะดวกนะครับนี่ นะครับผม นะฮะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item ที่น่าใช้มากนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ต้องการทำงานให้มีประสิทธิภาพรวดเร็วขึ้นนะครับผมขอแนะนำครับ T Speed Wrench ของ Deen ครับ